ไปบ้านแม่ย่ามา หิวข้าวร้านค้าปิดหมดเลย บ่จะกินอะไรอย่างนะคะ ขนมเส้นเลยค่ะ ขนมจีนน้ำเงี้ยว ตีนไก่นะคะทำใส่ตู้แช่แข็งไว้เจ้า หอมป้อมหอมป้อมใส่หอมป้อมลงไป นี่ก็ใส่ใส่ไป ฝนก็ตกอากาศก็หนาว ใส่มะนาวลงไป ใส่สปะ เนาะ <laughs> พริกป่นเจ้า คนกินเผ็ด คนกินเผ็ด กระเทียมเจียว ก็ทำ เห็นไหมกรอบอยู่นะคะเราทำเอง ใส่สปะสเปด มีถั่วงอกอยู่วันนั้นปวดถั่วงอกวันนั้นวะนะ ยังสดอยู่นะคะ ขอคนก่อน ขอคนก่อนนะ เดี๋ยวคนจะถามว่าทำไมไม่ใส่ถ้วยถ้วยก็มีนะเจ้าเพียงแต่ว่า ถ้าใส่ถ้วย เอฟ ซี ก็จะไม่เห็นไง ว่ากินอะไรอย่างนี้เนาะ บางคนก็บอกสมศรีขยันทำกับข้าวแต่กับข้าวเต็มตู้เย็นหมดของเก่าของใหม่ไม่มีของเก่านะคะ สมศรีจะทำใส่ตู้เย็นก็คือน้ำเงี้ยวคือว่ามันทำน้อยเดียวมันได้เขาก็ต้องทำเยอะๆแช่แข็งไว้ถึงเวลาก็ออกมาอุ่นนะคะ ยำหน่อส้มต้มแล้วก็เอามายำเจ้า แช่แข็งไว้เพราะว่าต้มหลายรอบมันก็เหม็นเนาะอืม ทำจานเนี่ยจะกินหมดเลยเจ้าจะไม่เก็บไว้ ถ้ามันเหลือก็คือทิ้ง ถ้าอยู่ในจานในถ้วยนี่นะ มันเคยเก็บไปไว้กินรอบสองรอบสาม อย่างขนมจีนน้ำเงี้ยวน่ะ สมศรีก็จะทำใส่ถุงไว้นะเป็นถุงเป็นถุง เวลากินกินข้างหนึ่งก็เอาออกมาก็คือเอากลับเข้าไปแล้ว ถ้าเอากลับเข้าไปแล้วมันลำนะคะ เหมาะ ถั่วงอกยังสดอยู่เลย อร่อย แต่เขาเป็นน้ำเหนียวแต่ ผัดหมู